สวัสดีครับ ผมชื่อเดโชนะครับ วันนี้ผมไปทำสวนนะครับ ไปทำสวนทั้งวันนะครับ กลับมาถึงบ้านก็เซอร์ไพรส์มากครับ เพราะว่ามีควายสองตัวกลับมาที่บ้านนะครับ ควายที่น้าไปเลี้ยงในป่านะครับ กลับมาอยู่ที่บ้านสองตัวนะครับ กลับมาเองนะครับ ตัวนี้เป็นควายตัวผู้นะครับ อายุสามปีแล้วนะครับ แล้วก็ เหมือนจะขอเกลือนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเกลือให้ควายกินนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นควายตัวแม่นะครับ นี่ครับ ขอเกลือนะครับ ควายขอเกลือนะครับ ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเวลาเขาให้น้ำควายเขาใส่เกลือได้ไหมครับ แต่ว่าที่บ้านผมนะครับ เวลาที่ควายกลับมาที่บ้านใช่ไหมครับ เวลาควายขอน้ำขอเกลือกินอย่างเงี้ย เขาก็จะผสมให้ ผสมเกลือ นะครับ ลงไปในน้ำที่ให้ควายนะครับ ถ้าน้ำเปล่าเนี่ยบางทีมันก็ไม่ค่อยชอบนะครับ มันอยู่ในป่าในเขามันก็กินประจำอยู่แล้วครับ แต่ว่า เวลาที่ควายกลับมาที่บ้านก็จะ เอาน้ำผสมเกลือให้เขาดื่มนะครับ เขาจะชอบมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ เขาใหญ่มากครับ เห็นไหมครับเขาใหญ่มาก อายุได้สามปีแล้วนะครับ ผมพยายามจะดึงถังออกนะครับ แต่ว่าเขาไม่ยอมนะครับ กำลังกินเกลือที่ก้นถังนะครับ ก็ให้เขากินไปก่อนนะครับ เขาเขาใหญ่มาก ถังที่สองเป็นน้ำเปล่าไม่ยอมดื่มนะครับ ดูครับ ดูมันทำครับ ดูครับ เขาอยู่ในป่าในเขาเขาก็กินประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ พอ เอาน้ำเปล่าให้ก็อย่างนี้ครับ ไม่ยอมดื่มครับ จะคว่ำถังอย่างเดียวครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ ผมกับน้ามีความจำเป็นนะครับ ต้องเข้าป่าไปดูควายนะครับ เพราะว่าเมื่อวานควายกลับมาสองตัวใช่ไหมครับ ปกติแล้วควายจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงมากกว่าสองตัวนะครับ การที่มีควายกลับมาแค่สองตัว หมายความว่าควายตัวอื่นๆก็น่าจะกลับมาด้วยเหมือนกัน แต่มาไม่ถึงบ้านนะครับ อาจจะแวะข้างทาง อาจจะอยู่ใกล้กับไร่กับสวนของชาวบ้านนะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีนะครับ การไปดูควายในป่าในกรณีแบบนี้นะครับ ก็คือ มีควายตัวสองตัว กลับบ้านใช่ไหมครับ น้าก็จะใช้วิธีการ ไปตามรอยทางที่ควายกลับมานะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ออกจากบ้านได้ สักพักแล้วนะครับ เริ่มเข้ามา ในป่าแล้วแต่ก็ยังไม่เจอ ควายตัวนึตัวอื่นๆนะครับ ก็เป็น สัญญาที่ดีครับ หมายความว่า ควายตัวอื่นๆที่ไม่ได้กลับบ้านด้วย ไม่ได้อยู่ใกล้กับ ไร่กับสวนของชาวบ้านนะครับ เจอ ควายแล้วนะครับ พูดที่ถูกคือได้ยินเสียงกระดิ่งควายใกล้ๆนะครับ แต่ว่า <laughs> ยังไม่เจอตัวนะครับ น่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ นี่ก็คือฝูงควายที่อยู่รวมกันหกตัวนะครับ แล้วก็หกตัวนี้ก็ไม่ใช่กลุ่มที่ ตั้งใจมาดูนะครับ ไม่ใช่แม่ของตัวที่ กลับบ้านนะครับ ตั้งใจมาดูแม่ของ ควายตัวผู้ตัวที่กลับบ้านนะครับ แต่ยังไม่เจอนะครับ มาเจอกลุ่มนี้ก่อนนะครับ ปกติแล้วควายกลุ่มนี้จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเขานะครับ แต่รอบนี้มาอยู่ทางนี้ครับ นะก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติครับ ก็จะไปไปมามาครับ แต่สำหรับผมที่มันแปลกเพราะว่า หลายๆครั้งก่อนหน้านี้ที่มาจะไม่ได้อยู่ฝั่งนี้นะครับ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของภูเขาครับ แต่ละตัวก็สบายดีนะครับ ไม่ได้มีแผล มีรอยอะไรนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ตอนนี้ควายแต่ละตัวน่าจะเริ่มจำผมได้แล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาเจอผมหรือว่าได้ยินเสียงของผมนะครับ ก็จะวิ่งนะครับ แต่ตอนนี้ดู ไม่กลัวแล้วนะครับ แต่ผมยังกลัวอยู่นะครับ ผมยังไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ ผมก็จะถ่ายให้ดูจาก ห่างๆนะครับ น้าบอกว่าครั้งนี้จะยังไม่เอาเกลือให้ควายนะครับ จะให้วันหลังนะครับ
Là để để mà u là một lần mình có phút được lại là khi thì cả khi theo bạn bữa thì mà thì thì cái thì nó nhẹ thì bùi
ว้า โอ้ยมัน
ที่บุญ ที่บุญไม่เยอะ
ไม่ดื้อเลย ผมเจอสัตว์หายากนะครับ ที่แอ่งน้ำนี้นะครับ แต่ว่าน้ำมันขุ่นนะครับ เห็นแล้วครับ เฮ้ยก็ไทยแล้วก็ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนกับสัตว์อัญเชิญของฮันโซ ในการ์ตูนเรื่องนารูโตะนะครับ ถ้าใครดูเคยดูการ์ตูนเรื่องนารูโตะน่าจะรู้นะครับ มีสองตัวสามตัวนะครับ นี่นะครับ มัน นี่นะครับ โอ้เสื้อบนเหรอครับดิ คือมันจะสีแดงกับสีดำนะครับ แต่ว่า ผมถ่ายนานกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องไปดูควายนะครับ ผมก็จะ ถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับ ในที่สุดก็เจอ กระดิ่งควายที่ใช่ของน้าแล้วนะครับ กำลังจะ ไปดูนะครับว่าอยู่ แถวนี้กี่ตัวนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ทยอยขึ้นมากันแล้วครับ เจอหลายตัวนะครับ แต่ไม่เจอแม่ควายตัวที่ตั้งใจมาหานะครับ ก็คือแม่ควายของควายตัวผู้ที่อยู่บ้านนะครับ ก็คือตัวที่ดุหน่อยนะครับ โอ้พี่ดิชิคือ อยู่ตรงนี้สิบหกตัวนะครับ นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับ
ที่บาขอที่ ภูเก็ตก็เคมีดี
นี่นะครับ เออ
ดี
สิบ
ดีดี
เจ็ดนะครับ สิบเจ็ดนะครับ
ฮะ
จากอีสานมันเนาะ
ก็คือจะเรียกดี
เออนะครับก็โรบลีนี่ไป นี่ครับ ขอเรือกันใหญ่เลยนะครับ แต่น้ายังไม่ให้นะครับ
เรียกคือแค่ดี คนเล็กเพีย โอเค
น้าให้ผม หยุดควายไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่า น้าวางแผนว่าจะต้อนควายไป ไปทางโน้นนะครับ ฮือ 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 ผมรู้สึกเกรงๆนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ใช่ไม่ได้มีแค่ตัวสองตัวนะครับแต่ว่าสิบเจ็ดตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็น้าให้ผมขวางควายไว้นะครับไม่ให้ ควายตามน้าไปนะครับน้าจะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ
แค่เราพูดเนี่ยร้อนดิ
ตัวนี้เป็นแผลนะครับ น้าก็จะทายาให้นะครับ เดี๋ยวก็พ่อตะไคร้เคี้ยว
อืม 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 เยอะ ไม่เดือดมือยัน
ตกใจครับ เมื่อกี้ควายชนควิดกันนะครับ
อะไรพูดเลยอืม อืม
ตอนนี้เห็นชัดแล้วครับ
อืม แล้วมาที่ซาเล่ อืม แล้วมาที่ละที่ ที่ ที่ที่ที่เฮ้อ เฮ้อ
ก็ไกลพอสมควรแล้วนะครับน้าว่าจะต้อนไปอีกสักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะกลับนะครับเพราะว่า ตอนนี้สี่โมงแล้วนะครับ ครับกว่าจะ กลับถึงบ้านนะครับมันก็ใช้เวลานะครับ ฮือ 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 เฮ้อ เฮ้อ น่าจะ เวลา ตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วนะครับก็จะ ต้อนถึงแค่ตรงนี้นะครับ ปล่อยให้ควายหากินตามป่านะครับแล้วก็ ผมกับน้าจะกลับไปดูอีกกลุ่มหนึ่งอยู่นะครับ นี่นะครับ ครั้งก่อนก็ไปทางนี้ครับแต่ว่าไป ลงไปอีกไกลอยู่นะครับถ้าไปถึงที่นะครับแต่ก็ ครั้งนี้เวลาไม่พอนะครับ ก็จะ ต้อนควายถึงแค่ตรงนี้นะครับให้ควายเขาไปต่อนะครับ ลูกเปียกดีเหรอ
Oli
อยู่ดี อ๋อ เมื่อเช้าตอนไปดูควายไปทางหนึ่งนะครับ
Aga tu lu mutil lu khane. Tithi bale khura la ra tithi zi khan.
แล้วขากลับก็ กลับอีกทางหนึ่งนะครับมาดูแม่ควายตัวนี้นะครับแต่ผาหมดดูให้กัน
Mu pa di khoi.
นี่ครับแม่ของ อ่าควายตัวผู้ที่อยู่ที่บ้านนะครับ
Ko do fo fo fo.
ตัวนี้จะ
Musume na ne ne.
ตัวนี้จะดุหน่อยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะดุหน่อยครับ
Oh oh kere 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 kere.
นะ นะสำรวจควายนะครับว่ามีแผลที่ไหนหรือไม่นะครับ เมื่อเช้ากลุ่มแรกเจอหกตัวนะครับ ต่อมาเจอสิบเจ็ดตัวนะครับตอนนี้เจอ สี่ตัวนะครับ วันนี้เจอควายยี่สิบกว่าตัวนะครับ ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับแล้วก็ ที่เป็นห่วงกันว่าควายแต่ละตัวจะ อยู่ใกล้กับไร่สวนของชาวบ้านหรือเปล่านะครับก็ไม่มีนะครับ กลุ่มแรกที่เจอนะครับกลุ่มที่อยู่กับหกตัวนะครับเขาน่าจะ คุ้นเคยกับผมแล้วนะครับ ไม่ได้มี อาการอะไรนะครับแต่ว่า แม่ควายตัวนี้ครับ ลูกๆของเขานะครับยังเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ <coughs> แค่เห็นผมไกลๆก็จ้องมาทุกตัวเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ขอขอดเรือครับ
过来是个开在没对了下他们了，现在去去可皮了打了。
น้าบอกว่าจะเอาเกลือให้ควายแล้วจะให้กลุ่มนี้อยู่แถวนี้นะครับ เพราะว่าแถวนี้ก็มีหญ้าอยู่นะครับ ส่วนควายสองตัวที่อยู่ที่บ้านนะครับน้าน่าจะเลี้ยงไว้สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า ยังเป็นควายที่อายุยังไม่มากนะครับตัวผู้อายุสามปีนะครับ ส่วนตัวเมียก็ห้าหกปีนะครับซึ่ง ยังไม่คุ้นเคยกับทางนะครับ
过出来来给你
น้าบอกว่าเวลาที่ควายกลับบ้านนะครับถ้า
我到把我过来这
มีแม่ควายตัวใหญ่กลับไปด้วยนะครับหมายถึงแม่ควายที่มีอายุมากกว่าสิบปีนะครับ ก็จะคุ้นทางนะครับเวลา ต้อนเข้าป่าก็จะไปตามทางมันก็จะง่ายนะครับ แต่สองตัวที่อยู่บ้านตอนนี้ก็คือ ถ้าต้อนเนี่ย เขาน่าจะไม่ยอมไปตามทางนะครับ นะก็เลยว่าจะเลี้ยงสักพักก่อนนะครับ เลี้ยงไว้ที่บ้านสักพักก่อนนะครับรอโอกาสดีๆค่อย ต้อนเข้าป่านะครับมารวมกลุ่มกับ แม่ควายนะครับกับเพื่อนควายในป่านะครับ ฮือฮือ
你是那呢？
ก็สำหรับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าเจอควาย ตัวที่ตามหานะครับก็คือแม่ควายของควายตัวผู้ที่กลับบ้านนะครับ ควายไม่ได้อยู่ใกล้กับไร่สวนของชาวบ้านแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็วันนี้เจอควายทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตัวนะครับถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับที่มาวันนี้นะครับ เมื่อเช้าเจอหกตัวใช่ไหมครับต่อมาก็เจอสิบเจ็ดตัว ตอนนี้อีกสี่ตัวนะครับรวมเป็นยี่สิบเจ็ดตัวนะครับถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับที่ได้มาวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้กับช่องเดโชนะกันด้วยนะครับขอบคุณครับ